บอสบิ๊กออกมาพูดแล้วนะคะ เพิ่นว่าเพจไหนที่เคยด่าผม ตั้งเพจขึ้นมาด่าแต่ก่อน แต่ตอนนี้พี่เปลี่ยนใจมาซัพพอร์ตและเยอะเลย ผมไม่เคยโกรธหรือเคืองพี่นะครับ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพราะผมรู้ว่าสักวันหนึ่งพี่ๆคงเห็นตัวตนที่แท้จริงของผม ผมยินดีมากเลยครับ และขอบคุณมากที่ทยอยเข้าใจผมมากขึ้น ผมยังคงคอนเซปต์เซเลบอ่อนน้อมถ่อมตนและ FC โตเกียวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ มาสนุกด้วยกันครับ ลัทธิโตเกียวที่น่ารัก มีความสุขสนุกเท่านั้น ไม่อยากเป็นศัตรูกับใครเด้อ รักนะ Welcome to Tokyo Musical เด้อ เพิ่นลงว่าจั่งซี้ค่ะ เพราะว่ามันมีเพจที่ตะกี้นะบ่เข้าใจแล้วก็บ่รู้เรื่องราวที่แท้จริงอะค่ะ แล้วก็แบบด่าให้แต่ลาวจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ตอนนี้เขาเจ้าเห็นแล้วค่ะพี่น้อง เห็นธาตุแท้อิหยังต่างๆแล้วก็เลยซัพพอร์ตนะคะ เสร็จแล้วทีนี้มันมีหลายเพจเด้ที่กลับมาซัพพอร์ตบอสบิ๊กนั่นนะคะ เสร็จแล้วทีนี้มันมี FC คนสนิทตาสว่างย้ายฝั่งจากทางนั้นมาทางนี้เด้อ ล่าสุดนะ ทักหาบอสบิ๊ก FC ที่ว่าตาสว่างนั่นพี่น้อง เหลือเชื่อเลยว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น พี่น้อง เสร็จแล้วทีนี้ FC ก็ไปคอมเมนต์เยอะแยะเลยค่ะ FC คอมเมนต์ว่าอย่าเพิ่งไว้ใจเขาเด้อบอส อย่าเพิ่งไว้ใจคักหลายเด้อ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า อย่าไปยุ่งเด็ดขาด มหาแสงคนดีที่ไหน พอไม่ถูกใจก็มาทางนี้ ใช่เรื่องไหมล่ะ ว่าซั่น FC บางคนก็เตือนบอสบิ๊กให้ระวังไว้เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มีพิษมีภัยกับไผดอกบอสบิ๊กหั้นนะคะ แล้วทีนี้ FC บางคนก็บอกว่าสุดท้ายนางจะไม่เหลือใครอีกเลย ว่าซั่น ระวังนะบอส กลัวเหมือนคนทางนั้นความจริงใจอาจมีอะไรแอบแฝง ว่าซั่นเด้ บางคนก็บอกว่าก็เป็นสิ่งที่ดี บอสบิ๊กมี FC เพิ่ม จะย้ายฝั่งมาแบบไหนก็ไม่มีผลเท่าไหร่หรอก ว่าซั่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ฉลาดคบคนนะคะพี่น้อง แต่ถ้าเกิด FC ตักเตือนเพิ่น เพิ่นก็ฟังนะคะ เพิ่นบ่ได้ดื้อดึงนะ เสร็จแล้วทีนี้ FC บางคนก็บอกว่า คนที่ย้ายข้างอย่าไปไว้ใจเด้อ เชื่อถือบ่ได้เด้อ อย่าไปหลงกลเด้อ บางคนก็บอกว่าบอสบิ๊กอย่าไปยุ่งเด้อ ยายนี้นะ มาได้เบิ่งแต่อดีตเนี่ยนะ ว่าซั่น เขาก็หาแสง ว่าซั่นเด้ นะ ก็ประมาณนี้ บางคนก็บอกว่า อย่าไปไว้ใจคนแบบนี้เด้อ น่ากลัวลิ้นสองแฉกเด้อ ว่าซั่นเด้ บางคนก็บอกก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ใดๆก็ตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เพิ่นมีความเฉลียวใจอยู่ค่ะ ผู้ใดมาดีมาร้ายเพิ่นรู้นะคะพี่น้อง กะประมาณนี้นะคะ ใดๆแล้วก็ เพิ่นบ่ค่อยโกรธแค้นผู้ใดดอก แล้วก็ผู้ใดด่าเพิ่นอิหยังน่ะ เพิ่นก็บ่หัวซาดอกค่ะ บอสบิ๊กนะคะ เพิ่นมีแต่ตั้งใจสร้างผลงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ดำเนินธุรกิจนะ ธุรกิจอันยาดมฟินแฮง เพิ่นเพิ่งเปิดโตไปนะ ยาดมตัวนี้ ซึ่งกะเดี๋ยวกะเบิ่งค่ะ กะสิได้การตอบรับอย่างดีคือเก่านั่นนะคะพี่น้อง เพราะว่า FC สนับสนุนเพิ่นหลายค่ะ ออกสินค้าตัวใดมากะได้ขายนะคะ โอ้ย พี่น้อง งานมีตติ้งนี่เฮ็ดขึ้นดีขนาด FC มีแต่คนย้องค่ะ แล้วลูกๆโตเกียวมิวสิกนี่พากันได้มาลัย ได้ช่อดอกไม้ พากันได้ทิปนี่หลายเลยค่ะพี่น้อง แต่ละคนนี่พากันรวยไปเลยค่ะ ได้ผู้ละหลักหลายหมื่นเลยค่ะพี่น้อง บางคนก็สิได้สร้างบ้าน สิได้ซื้อรถไปพู้นล่ะค่ะ เพราะว่ามาอยู่กับบอสบิ๊กก็สิเป็นจั่งซี้แหละ อันนี้เพิ่งมีตติ้งครั้งแรกนะ มันสิมีครั้งต่อๆไปอีกนั่นนะคะพี่น้อง ถ้ามันดีอะ เพิ่นก็จะจัดไปอีกเรื่อยๆ เพราะว่า FC มักเด้อค่ะ FC ชอบ บอกว่าบัตรเนี่ยราคา 1,499 เนี่ยคุ้ม ถ้าบัตร 2,000 FC ก็จะซื้อเด้ FC ว่าจั่งซี้ เพราะว่า FC ก็พร้อมสนับสนุนทุกอย่างเลยนะคะ โอเค แล้ววันนี้ก็ขอบคุณที่มาชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ